ผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณจังหวัดเชียงรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2569 ประจำเดือนมกราคม 2569 ข้อมูลณวันที่ 31 มกราคม 2569 จังหวัดเชียงรายได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 11,142.30 ล้านบาท ใช้จ่ายไปแล้ว 7,782.75 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 69.85 สูงกว่าเป้าหมายร้อยละ 24.85 เป้าหมายใช้จ่ายร้อยละ 45.00 จัดอยู่ลำดับที่ 7 ของประเทศ รายจ่ายประจำได้รับงบประมาณ 4,969.17 ล้านบาท ใช้จ่ายไปแล้ว 3,997.11 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 80.44 สูงกว่าเป้าหมายร้อยละ 35.44 เป้าหมายใช้จ่ายร้อยละ 45.00 จัดอยู่ลำดับที่ 8 ของประเทศ รายจ่ายลงทุนได้รับงบประมาณ 6,173.13 ล้านบาท ใช้จ่ายไปแล้ว 3,785.64 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 61.32 สูงกว่าเป้าหมายร้อยละ 18.32 เป้าหมายใช้จ่ายร้อยละ 43.00 จัดอยู่ลำดับที่ 18 ของประเทศ และผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณของกรมจังหวัดเชียงราย ได้รับงบประมาณทั้งสิ้น 315.47 ล้านบาท ใช้จ่ายไปแล้ว 73.71 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 23.37 จัดอยู่ลำดับที่ 37 ของประเทศ รายจ่ายประจำได้รับงบประมาณ 65.01 ล้านบาท ใช้จ่ายไปแล้ว 19.49 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 29.98 จัดอยู่ลำดับที่ 12 ของประเทศ รายจ่ายลงทุนได้รับงบประมาณ 250.46 ล้านบาท ใช้จ่ายไปแล้ว 54.22 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 21.65 จัดอยู่ลำดับที่ 38 ของประเทศ เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ในจังหวัดเชียงราย มีการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีทั้งสิ้น 3,435.58 ล้านบาท มีการเบิกจ่ายไปแล้ว 1,757.51 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 51.16 คงเหลือ 1,678.07 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 48.84